สนับสนุนโดยบริษัท VC Sales and Service จำกัด โทร 0816557828 สวัสดีครับ ผมวุฒิ VTK HooRay จากคราวที่แล้วแนะนำการติดตั้ง eap245 tp-link ที่เป็น access point สำหรับเป็นงาน Business ไม่ใช่งาน Home Use นะครับ วันนี้เรามาเพิ่มเติมในส่วนของ access point ตัวเดิม แต่จะชี้ประเด็นตรงจุดที่ว่าสายแลนสามารถเดินได้ถึง 100 เมตรจริงหรือเปล่านะครับ เราลองทำกันแล้ว แต่พอดีนี่งานใหม่ อันนี้งานกล้องกับงานโทรศัพท์ งานอินเทอร์เน็ตอยู่ฝั่งนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว 100 เมตร เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ผมพามาตั้งต้นในส่วนของเราเตอร์ที่มันอยู่ตรงนี้คราวที่แล้วเราเตอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็เราทำ access point ไปทางด้านนั้น 4 ตัวประมาณสัก 50 เมตร อ้าวจากแปลนนะครับตำแหน่งของเราเตอร์คือตรงนี้นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วมันไปทางนี้ ส่วนรอบนี้มันจะไปข้างหน้า จะไปอยู่ตรงห้องนี้นะครับ แล้วก็ห้องนี้ 2 ตำแหน่งนี้ ระยะทางเกิน100แน่นอนนะครับ ผมก็เลยตั้ง hop ขึ้นมา hop หนึ่งเพื่อย่นระยะทางนะครับ โดยผมมาตั้งไว้ตรงตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ ย่นช่วงนี้ไป ย่นช่วงนี้ไป เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง indoor ที่สามารถจะติดตั้ง switching hub นะครับ เพื่อย่นระยะทาง แล้วจากตรงนี้วิ่งตามเส้นสีส้มนี้ไปก็จะเป็นระยะทาง 100 เมตร ในส่วนของนี่ให้ดูนี่นะครับ วันที่ผมติดตั้งนะครับ ห้องแรกผมใช้ 30 เมตรนะครับ ห้องที่ 200 เมตร ห้องที่ 3 84 เมตร โดยสายที่ผมใช้เป็น Cat 6 นะครับ ของ Link เป็น outdoor นะครับ US 9106 out นะครับ เป็น Cat 6 ไปดูตำแหน่งของ Switching Hub นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่เรามาย่นเอาไว้ตรงนี้ นี่คือ Switching Hub นะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่จะออกไปด้านนอกกัน 100 เมตรที่ว่านั่นคือสุดข้างหน้าเลยครับปื๊ดปื๊ด <laughs> ดูเหมือนไม่ไกลนะครับ นี่คือ จุดที่ 84 เมตร ห้องนู้น 100 เมตร ตำแหน่งของ Access Point อยู่นั่น นี่ อยู่ตรงนี้ ติดตั้งแล้ว อีกห้องหนึ่ง อยู่ทางนี้ ลูกค้ากำลังใช้งานอยู่ ก็โอเคให้เข้าใจกัน เดี๋ยวเรา test ระบบ ช่างต้าน connect ตัว Access Point ไหนอยู่ครับ VIP 133 โอเคแต่ทดสอบตัว 84 เมตรก่อน Speed เป็นไง นี่คือ Connect ได้เนาะ กำลัง speed ขึ้นอยู่ 84 เมตร สบายๆ ตัวนี้คือ
2.4
2.4 โอ้ยอยาก test 5G เดี๋ยวตัวไกลดีกว่านะ
เดี๋ยวลองทีละตัว
เดี๋ยวตัวไกล test 5G เลย
เดี๋ยวลองทีละตัวก็ได้
เดี๋ยวเรา connect ห้องนู้นนะครับ ที่เป็น 100 เมตร เอาแบบ 5 GHz เลย โอเค connect แล้ว test speed ดู ไป ขึ้นมาเท่าไหร่เนี้ย ขาแรกเป็นขาดาวน์โหลดหรืออัปโหลด
ดาวน์โหลด ขาสองจะเป็นอัปโหลด
ขา2อัปโหลด ปึ๊บ เรียบร้อย เฮ้ย เร็วเนาะ เร็วกว่าเมื่อกี้อีกเนาะ
วนอีกไง
อ๋อ อยู่ข้างบนนี้ นี่คือความเร็วที่ได้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับว่าสายแลนที่ระยะทาง 100 เมตร พอดีสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ สมบูรณ์นะครับ confirm ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกด Subscribe ไลค์ แชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ